เมื่อชายหนุ่มผู้หลงไหลในการต่อสู้ มุ่งมั่นเข้าสู่การประลองเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่ง แต่ความสำเร็จที่ได้มานั้นกลับไม่คุ้มค่า เพราะต้องแลกมากับการที่มีศัตรูเพิ่มมากขึ้น และส่งผลให้ชีวิตครอบครัวของเขาต้องพังทลาย จากชีวิตที่เคยเป็นคุณชาย กลับต้องกลายเป็นยาจกในพริบตา แต่เมื่อชาวต่างชาติได้เข้ามารุกราน เขาจึงจำเป็นต้องลุกขึ้นสู้อีกครั้ง แต่การต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงของตัวเอง แต่เป็นการต่อสู้เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของทุกคนในชาติ และคลิปนี้เป็นสปอยหนังเรื่อง จอมคนผงาดโลก ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ PingWie Studio ด้วยนะครับ ณ ประเทศจีน หยวนเจี๋ย หนุ่มน้อยผู้ชื่นชอบในกังฟู เขากำลังแอบดูอาจารย์หัวพ่อของเขา ที่กำลังฝึกฝนวิชากังฟูอย่างตั้งใจ แม้ในขณะที่พ่อกำลังสอนลูกศิษย์อยู่ หยวนเจี๋ยก็ชอบหาเรื่องเข้าไปดูใกล้ๆเพื่อแอบจดจำเคล็ดวิชาอยู่เสมอ แต่เขาก็มักจะโดนพ่อว่า และไล่ให้เขาไปหัดเขียนหนังสือเรียนซะ หยวนเจี๋ยก็เลยต้องแอบมาฝึกกังฟูด้วยตัวเอง โดยมีจิงซุนเพื่อนซี้ของเขา ที่ต้องคอยมาเขียนหนังสือเรียนให้หยวนเจี๋ย และวันหนึ่งก็ได้มีการจัดประลองวิชา ระหว่างมวยสกุลฮั่วและมวยสกุลจา ผู้คนก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก หยวนเจี๋ยและเจ้าเจียน ต่างฝ่ายต่างก็มาเชียร์พ่อของตน และก็ขิงใส่กันซะยกใหญ่ ผู้เข้าประลองก็ได้ทำสัญญากันเรียบร้อย แพ้ชนะไม่เกี่ยง เป็นตายไม่เอาความกัน ทั้งสองฝ่ายก็เข้าตั้งท่าพร้อมต่อสู้ อาจารย์ฮั่วเป็นฝ่ายเริ่มก่อน รัวหมัดใส่และชกหมัดตรงเข้าไปที่ลำตัวของคู่ต่อสู้ จากนั้นเขาก็ตรงเข้าหาอีกครั้ง แต่แล้วอาจารย์ฮั่วก็เกิดยั้งมือ และไม่ยอมโจมตีเข้าใส่คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้จึงใช้จังหวะนั้นโจมตีกลับ และถีบอาจารย์ฮั่วจนตกเวทีไป กรรมการก็ได้ประกาศให้มวยสกุลจ้าเป็นฝ่ายชนะ อาจารย์ฮั่วนั้นก็ยอมรับคำตัดสินด้วยความยินดี หยวนเจี๋ยก็มานั่งเสียใจ และไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อของเขาต้องเป็นฝ่ายที่แพ้ เจ้าเจียนก็มาเยาะเย้ยหยวนเจี๋ยและบอกว่าพ่อของเขานั้นเก่งกว่าพ่อของหยวนเจี๋ยมาก หยวนเจี๋ยก็ทนฟังไม่ได้ ก็เลยท้าให้เจ้าเจียนนั้นขึ้นเวทีเพื่อประลองกับเขา ทั้งสองคนก็ขึ้นไปบนเวที หยวนเจี๋ยก็วิ่งตรงเข้าหาเจ้าเจียนทันที เจ้าเจียนก็ชกเข้าไปที่เบ้าตาของหยวนเจี๋ยจนหยวนเจี๋ยนั้นถึงกับหน้าหงายไปเลย เจ้าเจียนก็ประกาศชัยชนะ และก็พูดเยาะเย้ยหยวนเจี๋ยอยู่ยกใหญ่ จิงซุนก็รีบเข้ามาช่วยเหลือเพื่อน หยวนเจี๋ยก็บอกว่าข้าสาบาน ชาตินี้ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำข้าได้อีก ในขณะที่หยวนเจี๋ยหัดเขียนหนังสืออยู่ที่บ้าน แม่ก็ได้เข้ามาหาเขา หยวนเจี๋ยก็ถามแม่ว่าทำไมพ่อถึงไม่ยอมให้เขาฝึกวิชา แม่ก็ตอบไปว่า เพราะพ่อนั้นเป็นห่วงเจ้า เจ้าเป็นโรคหอบมาตั้งแต่เด็ก จึงทำให้ฝึกวิชาไม่ได้ หยวนเจี๋ยก็บอกว่าเขาอยากจะฝึกวิชา เพื่อจะได้ไปจัดการกับเจ้าเจียน และพิสูจน์ว่าหมัดสกุลฮั่วนั้นร้ายกาจแค่ไหน แม่ก็ได้ตอบเขาไปว่า หลักสำคัญของการฝึกยุทธไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น แต่เพื่อควบคุมจิตใจของตนเอง หยวนเจี๋ยก็ยังคงตั้งใจฝึกฝนวิชาอย่างสม่ำเสมอ และจิงซุนก็ต้องคอยมาเขียนหนังสือเรียนให้เขาอยู่ตลอด หยวนเจี๋ยก็ได้ท้าให้เจ้าเจี้ยนมาประลองกับเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้หยวนเจี๋ยเป็นฝ่ายที่เหนือกว่า และสามารถเอาชนะเจ้าเจี้ยนไปได้ในหมัดเดียว และเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหมัดสกุลหัวของเขานั้นไม่ได้เป็นรองใคร วันเวลาก็ได้ผ่านไป หยวนเจี๋ยก็ได้โตเป็นผู้ใหญ่ และเขาก็มีลูกสาวหนึ่งคน ส่วนภรรยากับพ่อของเขานั้น ก็ได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว แม่ก็บอกให้เขานั้นแต่งงานใหม่ได้แล้ว จะได้มีคนมาคอยดูแลเขากับลูก แต่หยวนเจี๋ยก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้สนใจเรื่องอื่น นอกจากการประลองยุทธเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของสกุลหัวขึ้นมาใหม่ และการประลองยุทธก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง เจ้าเจียนคู่ปรับเก่าของหยวนเจี๋ยก็ได้มายืนรอเขาอยู่บนเวทีประลอง หยวนเจี๋ยก็รีบขึ้นสู่เวที ทั้งสองคนตรงเข้าต่อสู้กันทันที บนเวทีที่สูงตระหง่านเฉียดฟ้า ทั้งคู่งัดทุกกระบวนท่าเข้าใส่กัน หยวนเจี๋ยก็โจมตีเข้าจุดอ่อนของเจ้าเจียน จึงทำให้เขานั้นตกลงมาจากเวที เจ้าเจียนก็ลุกขึ้นมาด้วยความเสียหน้า และหยวนเจี๋ยก็ได้เป็นฝ่ายที่ชนะการประลองในครั้งนี้ หยวนเจี๋ยก็ได้มาที่โรงน้ำชา และกินเลี้ยงฉลองชัยชนะกับจิงซุนเพื่อนรักของเขา ซึ่งตอนนี้จิงซุนนั้นได้เปิดกิจการและเป็นเจ้าของโรงน้ำชาแห่งนี้ จู่ๆก็มีชายสองคนวิ่งเข้ามา และคุกเข่าขอให้หยวนเจี๋ยนั้นรับพวกเขาเป็นศิษย์ หยวนเจี๋ยก็รับทั้งคู่เป็นศิษย์อย่างง่ายดาย และบอกว่าจะเลี้ยงเหล้าให้กับทุกคนอีกด้วย และก็มาถึงวันของการประลองอีกครั้ง หยวนเจี๋ยนั้นก็สามารถชนะการประลองไปได้อย่างสบายๆ ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหน ก็ไม่มีใครสามารถเอาชนะหยวนเจี๋ยได้เลยสักคนทำให้ชื่อเสียงของหยวนเจี๋ยนั้นมีมากขึ้นทุกวัน นักสู้จากทั่วทุกสารทิศต่างก็พากันมา เพื่อหวังที่จะโค่นหยวนเจี๋ยลงให้ได้ แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำได้สำเร็จ ขนาดคนเป็น10คนเข้าไปรุม ก็ยังไม่สามารถโค่นหยวนเจี๋ยคนนี้ลงได้เลย คนที่ศรัทธาในตัวของเขา ต่างก็พากันมาขอฝากตัวเป็นศิษย์กันมากมาย หยวนเจี๋ยก็รับคนเป็นศิษย์อย่างง่ายดาย และก็ประกาศที่จะเลี้ยงเหล้าทุกคนอีกเช่นเคย จิ้งซุนก็ได้แต่กลุ้มใจ เพราะหยวนเจี๋ยนั้นติดค้างค่าเหล้าที่ร้านมาโดยตลอด แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนกัน เขาจึงไม่อยากที่จะพูดจาหักหน้าหยวนเจี๋ยต่อหน้าคนอื่น จิ้งซุนก็ได้มาหาหยวนเจี๋ยที่บ้าน และถามเขาว่า นี่เจ้าจะประลองไปถึงไหนกัน เจ้าจะต้องการเป็นที่หนึ่งไปเพื่ออะไร หยวนเจี๋ยก็บอกว่า เขาจะต้องสู้ต่อไปเท่านั้น เพื่อพิสูจน์ว่าเขานั้นเก่งกว่าคนอื่นๆ จิ้งซุนก็บอกว่า เจ้านั้นรับคนเป็นศิษย์ง่ายเกินไป เจ้าไม่รู้จักนิสัยใจคอคนพวกนั้นเลยด้วยซ้ำที่พามามันมีแต่เพื่อนกินเท่านั้น หยวนเจี๋ยก็บอกว่ามันเป็นการแสดงน้ำใจ มันเป็นเรื่องของพี่น้อง แล้วข้าจะให้คนเอาเงินไปใช้เจ้าก็แล้วกัน จิ้งซุนก็บอกว่าข้าไม่ได้จะมาทวงเงินเจ้าหรอกนะข้าแค่อยากจะบอกเจ้าว่าการคบเพื่อนน่ะเราต้องรู้จักนิสัยใจคอและความสามารถของพวกเขาไม่ใช่สักแต่จะดื่มเหล้าด้วยกันอย่างเดียววันต่อมาหยวนเจียกับเหล่าลูกศิษย์ก็มาเดินกันที่ตลาดและพวกเขาก็มาพบกับอาจารย์ฉินซึ่งอาจารย์ฉินนั้นเป็นเพียงคนเดียวที่หยวนเจียยังไม่เคยประลองด้วยทั้งสองคนก็ได้พูดทักทายกันตามมารยาทและก็เกิดการคอมเมนต์กันเล็กน้อย วรยุทธ์ของอาจารย์ฉินก็ใช่ย่อยความสามารถของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าหยวนเจียเลยสักนิดหยวนเจียกลับมาที่บ้านและนั่งครุ่นคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเขามองดูเหล่าลูกศิษย์ที่ฝึกกันอย่างไม่เอาไหนเขาจึงรู้สึกขัดหูขัดตาและเดินเข้าไปอัดลูกศิษย์จนร่วงไปทีละคนและเขาก็แสดงให้ทุกคนเห็นว่าพลังที่แท้จริงของกังฟูนั้นเป็นอย่างไรพ่อบ้านก็ได้มาบอกหยวนเจียว่ารายได้ตอนนี้เลี้ยงคนในบ้านแทบจะไม่พอแล้วไหนจะเหล่าลูกศิษย์ของหยวนเจียที่ไปกินดื่มกันแบบไม่อั้นแถมยังทิ้งหนี้เอาไว้ให้เราต้องจ่ายอีกเหล่าลูกศิษย์ก็ได้พากันหามเพื่อนที่บาดเจ็บเข้ามาหาหยวนเจียหยวนเจียก็ถามไปว่าใครเป็นคนทำลูกศิษย์ก็บอกว่าเป็นฝีมือของอาจารย์ฉินหยวนเจียก็รู้สึกตกใจเขาจึงเข้าไปดูลูกศิษย์ไกลๆก็พบว่าเขานั้นได้รับบาดเจ็บอย่างหนักฝ่ายอาจารย์ฉินก็ได้เหมาโรงน้ำชาเพื่อฉลองงานวันเกิดให้กับตัวเองคนใช้ก็ได้มาแจ้งกับลูกชายอาจารย์ฉินว่าหยวนเจียนั้นได้มาที่โรงน้ำชาเขาจึงเดินไปหาหยวนเจียและบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพ่อเขาและได้เหมาโรงน้ำชานี้เอาไว้แล้วและขอให้หยวนเจียนั้นช่วยออกไปดื่มเหล้าที่ร้านอื่นด้วยแต่หยวนเจียนั้นก็ไม่สนใจและจัดการกับลูกของอาจารย์ฉินอาจารย์ฉินก็เดินมาหาและบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของข้าข้าไม่อยากจะใช้กำลังมีอะไรค่อยคุยกันวันอื่นได้ไหมแต่หยวนเจียก็บอกว่าข้ามาวันนี้เพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับลูกศิษย์ของข้าหยวนเจียก็ได้ท้าให้อาจารย์ฉินลงชื่อและประลองกับเขาตอนนี้เลยจิ้งซุนก็เข้ามาและบอกว่าอาจารย์ฉินกำลังเลี้ยงแขกอยู่นะจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างแต่ข้าจะไม่ยอมให้เจ้ามาทำลายงานวันเกิดของคนอื่นหยวนเจียนั้นก็ไม่ฟังและบอกว่าถ้ามีอะไรเสียหายตรงไหนข้าจะชดใช้ให้เองจิงซุนก็เลยประกาศตัดเพื่อนกับหยวนเจียทันทีเมื่อการเจรจาไม่เป็นผลทุกคนจึงพากันหนีออกมาจากโรงน้ำชาหยวนเจียกับอาจารย์ฉินก็ตรงเข้าต่อสู้กันทันทีทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใครและการต่อสู้ของทั้งคู่ก็ทำให้ข้าวของในร้านนั้นพังเสียหายไปหมดหยวนเจียนั้นเป็นฝ่ายได้เปรียบเขาใช้หมัดไม้ตายชกเข้าที่หัวใจของอาจารย์ฉินจึงทำให้อาจารย์ฉินนั้นหมดสภาพที่จะต่อสู้ต่อไปได้อีกหยวนเจียก็ออกมาจากโรงน้ำชาโดยมีเหล่าลูกศิษย์ต่างตะโกนโห่ร้องด้วยความยินดีส่วนอาจารย์ฉินก็ถูกหามออกมาอย่างหมดสภาพท่ามกลางความเป็นห่วงของบรรดาญาติๆและลูกศิษย์วันต่อมาหยวนเจียก็ได้เดินผ่านโรงน้ำชาคนงานก็ช่วยกันจัดการกับข้าวของที่เสียหายจิงซุนก็ตะโกนลงมาจากข้างบนและบอกหยวนเจียว่ายินดีด้วยนะที่เจ้าได้เป็นที่หนึ่งของเมืองแล้วแต่จะบอกให้รู้เอาไว้นะเมื่อสองชั่วยามก่อนอาจารย์ฉินได้ตายแล้วหยวนเจียก็ได้แต่นิ่งและไม่พูดอะไร หยวนเจี๋ยก็กลับมาที่บ้าน เขามองไปเห็นรอยเท้าที่อยู่บนพื้น และก็พบว่าแม่ของเขานั้นได้นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง เขาจึงรีบตรงไปที่ห้องของลูกสาวทันที และเขาก็ถึงกับช็อกสุดขีด เมื่อพบว่าลูกสาวของเขานั้นก็เสียชีวิตแล้วเช่นกัน หยวนเจี๋ยจึงบุกมาที่บ้านของอาจารย์ฉิน ลูกชายของอาจารย์ฉินก็บอกว่า เขาเป็นคนที่ฆ่าแม่กับลูกของหยวนเจี๋ยเอง จากนั้นเขาก็หันมาสั่งลาแม่ของเขา และใช้มีดปลิดชีพของตัวเองทันที หยวนเจี๋ยก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ชีวิตของเขาไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เมื่อเขาออกมาข้างนอก พวกลูกศิษย์ก็พากันมาหา และนำตัวลูกศิษย์คนที่เคยถูกอาจารย์ฉินทำร้ายมาด้วย เขาบอกกับหยวนเจี๋ยว่า เขาผิดเองที่ลักลอบได้เสียกับเมียน้อยของอาจารย์ฉิน เขาจึงได้ถูกอาจารย์ฉินทำร้าย หยวนเจี๋ยได้ฟังก็พูดอะไรไม่ออก ชีวิตของเขาต้องมาพังเพราะลูกศิษย์ของเขาเอง นับตั้งแต่วันนั้น หยวนเจี๋ยก็ออกมาจากเมือง และใช้ชีวิตอยู่กับความเศร้าอย่างเดียวดาย หลายปีผ่านไป เขากลายเป็นคนเร่ร่อน และไม่มีราศีของความเป็นคุณชายหลงเหลืออยู่เลย วันหนึ่งหยวนเจี๋ยไปที่แม่น้ำและก็คิดที่จะฆ่าตัวตาย เพราะเขาไม่อาจจะทนแบกรับความผิดและความเจ็บปวดต่อไปได้อีก แต่แล้วก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้มาช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เย่จือกับยายของเธอ ก็ช่วยกันดูแลหยวนเจี๋ยเป็นอย่างดี เย่จือนั้นเป็นหญิงสาวตาบอด แต่จิตใจของเธอนั้นงดงามเป็นอย่างมาก เธอช่วยดูแลหยวนเจี๋ยจนเขาอาการดีขึ้น และหยวนเจี๋ยก็สัมผัสได้ถึงความดีของเธอ จึงทำให้เขานั้นตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง วันเวลาก็ผ่านไป หยวนเจี๋ยก็กลายเป็นเสมือนคนในหมู่บ้าน เขาตั้งใจช่วยชาวบ้านทำงานเป็นอย่างดี หยวนเจี๋ยกับเย่จือก็สนิทกันมากขึ้น และทั้งคู่ก็เริ่มมีใจให้กัน วันหนึ่ง ในขณะที่หยวนเจี๋ยกำลังช่วยชาวบ้านปลูกข้าวอยู่ ชาวบ้านคนหนึ่งก็ส่งเสียงร้องขอให้ช่วย เขาบอกว่าลูกชายของเขานั้นได้ไปขโมยไก่ของคนในหมู่บ้านข้างๆ และเกิดถูกจับได้ และตอนนี้ก็กำลังถูกคนในหมู่บ้านนั้นลงโทษอยู่ เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสาก็กำลังถูกลงโทษอย่างหนัก สมรักหัวหน้าของหมู่บ้านก็สั่งให้ชาวบ้านรุมเฆี่ยนเด็กคนนั้น เย่จือกับยายและชาวบ้านก็รีบพากันมาเพื่อที่จะช่วยเด็กน้อย ยายก็ได้ขอโทษแทนเด็กในหมู่บ้านของตน และบอกว่าเด็กยังไร้เดียงสา และขอให้สมรักนั้นปล่อยตัวเด็กไปซะ แต่สมรักก็บอกว่าเขาต้องการสั่งสอนให้เด็กรู้ว่าห้ามขโมยของอีก และเขาจะไม่หยุดลงโทษ จนกว่าก้านธูปนั้นจะหมดลง หยวนเจี๋ยก็เดินตรงเข้าหาสมรัก และบอกว่าเขาขอยอมรับโทษแทนเด็กคนนั้นเอง แต่สมรักก็บอกว่านั่นมันกฎของเด็ก แต่ถ้ากฎของผู้ใหญ่ล่ะก็ เจ้าจะต้องสู้กับข้า หยวนเจี๋ยก็บอกว่าถ้าหมดก้านธูปแล้วข้ายังยืนอยู่ ก็ขอให้ปล่อยเด็กซะ สมรักก็ตกลง สมรักก็ถีบเข้าที่กลางอกของหยวนเจี๋ยทันที จากนั้นก็ตามด้วยลูกเตะอีกหลายครั้ง แต่หยวนเจี๋ยก็ยังยืนได้ สมรักก็เลยเตะก้านคอจนเขาล้มลงไปกับพื้น หยวนเจี๋ยก็ลุกขึ้นมา แต่ก็โดนสมรักชกเข้าที่หน้า และโดนฟันศอกเข้าอย่างจัง หยวนเจี๋ยก็โดนสมรักอัดจนล้มลงไปกับพื้น ยายก็ได้ตะโกนบอกหยวนเจี๋ยว่า ถ้าเจ้าไม่อยากทำร้ายคนอื่น ก็อย่ายอมให้คนอื่นทำร้ายเจ้าสิ หยวนเจี๋ยก็ลุกขึ้นมาอีกครั้ง สมรักก็ชกหมัดตรงเข้าไปที่หน้าของเขา แต่หยวนเจี๋ยก็สามารถรับได้ สมรักเดินหน้าโจมตีอย่างไม่ยั้ง แต่หยวนเจี๋ยก็สามารถปัดป้องการโจมตีได้ทั้งหมด สมรักก็หวังที่จะกระโดดต่อยหยวนเจี๋ย แต่หยวนเจี๋ยก็จับสมรักเหวี่ยงจนหน้านั้นเกือบจะทิ่มดิน แต่หยวนเจี๋ยก็ได้ใช้เท้าของเขาประคองตัวของสมรักเอาไว้ และธูปก็ได้หมดลงพอดี สมรักก็ได้ยกมือไหว้หยวนเจี๋ยและสั่งให้คนของเขานั้นปล่อยเด็กไป แล้ววันหนึ่งหยวนเจี๋ยก็ได้มาบอกลาเยี่ยจือ เพราะเขาต้องการกลับบ้านไปเพื่อเคารพศพพ่อแม่ เยี่ยจือก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะยังไงวันนี้ก็ต้องมาถึงอยู่แล้ว หยวนเจี๋ยก็ให้สัญญาว่าเขาจะกลับมาหาเธออีกครั้ง จากนั้นเขาก็ออกจากหมู่บ้านไป ส่วนเยี่ยจือก็ยืนร้องไห้ และได้แต่หวังว่าสักวัน เธอคงจะได้พบกับหยวนเจี๋ยอีกครั้ง หยวนเจี๋ยก็ได้กลับมาที่เมือง แต่เมืองนั้นก็เปลี่ยนไปมาก เพราะได้มีการล่าอาณานิคมจากโลกตะวันตก ชาวต่างชาติมากมายก็ได้เข้ามายังประเทศจีน หยวนเจี๋ยก็ได้กลับมาที่บ้าน พ่อบ้านก็ดีใจที่ได้พบกับเขาอีก หยวนเจี๋ยก็เข้ามาในบ้าน ข้าวของในบ้านก็ถูกขายเพื่อใช้หนี้จนหมดแล้ว หยวนเจี๋ยก็ได้มาเคารพศพของพ่อแม่ และสำนึกผิดในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป และตอนนี้เขาก็ได้เข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อของเขาถึงไม่ยอมที่จะชนะการประลอง เพราะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในเมือง แต่สุดท้ายก็จะมีปัญหาตามเข้ามาอย่างมากมาย ข่าวเรื่องนักสู้ชาวต่างชาติ ที่เอาชนะครูมวยของจีนไปได้ 35 คน และได้ดูถูกคนจีนว่าเป็นขี้โรคของเอเชีย ก็ได้ถูกตีพิมพ์และโด่งดังไปทั่วเมือง เมื่อหยวนเจี๋ยได้อ่านข่าวนั้น เขาก็รู้สึกเจ็บใจแทนคนจีนเป็นอย่างมาก หยวนเจี๋ยก็ได้มาหาจิ้งซุน และขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต หยวนเจี๋ยก็ได้เอ่ยปากขอยืมเงินจากเขา เพื่อขึ้นประลองกับนักสู้ชาวต่างชาติ แต่จิงซุนก็บอกว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันแล้ว ทำไมข้าถึงจะต้องยอมให้เจ้ายืมเงิน หยวนเจี๋ยก็ได้นำหนังสือพิมพ์มาวางไว้ และเขาก็เดินจากไป จิงซุนก็ได้หยิบหนังสือพิมพ์เล่มนั้นขึ้นมาอ่าน วันต่อมาจิงซุนก็ได้ใช้ให้คนนำเงินมาให้กับหยวนเจี๋ยที่บ้าน และก็มาถึงวันของการประลอง ผู้คนต่างก็ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก หยวนเจี๋ยก็ขึ้นไปบนเวที และเผชิญหน้ากับนักสู้ร่างยักษ์ หยวนเจี๋ยก็เปิดด้วยการใช้ฝ่ามือโจมตีเข้าที่ลิ้นปี่ นักสู้ต่างชาติก็ตรงเข้าโจมตีเขา แต่หยวนเจี๋ยก็ยังสามารถป้องกันตัวเอาไว้ได้ นักสู้ต่างชาติก็จับหยวนเจี๋ยทุ่มลงกับพื้น จากนั้นเขาก็กระโดดทับตัวหยวนเจี๋ย แต่หยวนเจี๋ยก็ใช้มือและเท้าของเขาป้องกันเอาไว้ได้ ผู้คนต่างก็ส่งเสียงเชียร์หยวนเจี๋ยกันยกใหญ่ หยวนเจี๋ยก็ทำความเคารพ และกำลังจะเดินลงจากเวที แต่นักสู้ต่างชาติยังไม่ยอม เขาเข้าไปจับขาของหยวนเจี๋ยเอาไว้ แต่หยวนเจี๋ยก็ได้โจมตีกลับไป นักสู้ต่างชาติก็เสียหลักจนเกือบตกเวที และหัวของเขาก็เกือบจะพลาดไปโดนตะปูของขอบเวที แต่หยวนเจี๋ยก็ได้ใช้เท้าของเขา ป้องกันและพยุงตัวของนักสู้ต่างชาติเอาไว้ นักสู้ต่างชาติก็ได้แสดงความขอบคุณ และชูมือของหยวนเจี๋ยให้เป็นผู้ชนะการประลอง และข่าวการชนะการประลองของหยวนเจี๋ยก็ได้ถูกตีพิมพ์และกระจายไปทั่วเมือง หยวนเจี๋ยก็ได้มาหาจิ้งซุนอีกครั้ง จิงซุนก็บอกว่าเขาได้ขายกิจการโรงน้ำชาไปแล้ว และเขาจะนำเงินทั้งหมดมาช่วยเหลือหยวนเจี๋ยเพื่อเปิดสมาคมวิทยายุทธของประเทศจีนขึ้น เพราะเขาได้มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของหยวนเจี๋ยที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีของคนจีนให้กลับมาอีกครั้ง และ1 ปีต่อมา สมาคมวิทยายุทธของประเทศจีน ก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นครั้งแรกโดยจิ้งซุนและหยวนเจี๋ยเหล่านักธุรกิจชาวต่างชาติก็ได้มาประชุมกัน และมีแผนที่จะจัดการประลองครั้งใหม่ขึ้น โดยที่พวกเขาจะให้หยวนเจี๋ยต่อสู้กับนักสู้ต่างชาติถึง 4 คน เพื่อพิสูจน์ว่านักสู้ต่างชาติไม่มีทางที่จะแพ้มวยจีนได้อย่างแน่นอน และวันแห่งการประลองก็มาถึง หยวนเจี๋ยก็ขึ้นสู่เวที และคู่ต่อสู้ของเขาก็คือแชมป์มวยจากอังกฤษ การต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น นักมวยอังกฤษก็ตรงเข้ารัวหมัดใส่เขา แต่หยวนเจี๋ยก็สามารถหลบหมัดได้ทั้งหมด หยวนเจี๋ยก็ได้โจมตีกลับไป และปิดฉากการต่อสู้ได้ในเวลาอันสั้น คู่ที่ 2 หยวนเจี๋ยก็ได้สู้กับทหารม้าชาวเบลเยียม ฝีมือของทั้งคู่นั้นต่างกันมาก และก็เป็นหยวนเจี๋ยที่สามารถเอาชนะการประลองไปได้ มาถึงคู่ที่ 3 หยวนเจี๋ยก็ได้ประลองกับแชมป์ดาบจากยุโรป ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใคร แต่สุดท้ายก็เป็นหยวนเจี๋ยที่สามารถเอาชนะการประลองไปได้อีกครั้ง และก็มาถึงคู่สุดท้าย หยวนเจี๋ยก็ได้ขึ้นประลองกับนักสู้ชาวญี่ปุ่น ทั้งสองฝ่ายก็รับอาวุธในการต่อสู้ หยวนเจี๋ยก็ได้ใช้กระบอง3ท่อน ส่วนนักสู้ชาวญี่ปุ่นก็ใช้ดาบซามูไร ทั้งสองฝ่ายตรงเข้าต่อสู้กันทันที พวกเขานั้นต่อสู้กันด้วยความสูสี แต่ในขณะนั้นก็ได้มีคนแอบมาสับเปลี่ยนถ้วยน้ำชาของหยวนเจี๋ย เมื่อจบยกแรก ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครเอาชนะกันได้ หยวนเจี๋ยก็ได้ลงมานั่งพัก และเขาก็ได้ดื่มน้ำชา ซึ่งถ้วยนั้นได้ถูกใส่ยาพิษเข้าไป ยกที่สองก็ได้เริ่มขึ้น คราวนี้ทั้งคู่ต่อสู้กันด้วยมือเปล่า เวลาก็ผ่านไปได้ไม่นาน ยาพิษก็เริ่มออกฤทธิ์ขึ้นมา หยวนเจี๋ยก็พยายามกัดฟันเพื่อสู้ต่อ ตอนนี้สายตาของเขาเริ่มพร่ามัวไปหมด และจู่ๆเขาก็เริ่มทนพิษไม่ไหว และก็ได้สำลักเลือดออกมา ผู้คนต่างก็พากันตกใจ ตอนนี้เขาไม่เหลือแรงแม้กระทั่งจะยืนขึ้น หยวนเจี๋ยก็ถูกนำตัวลงมาจากเวที และเขาก็บอกว่าในถ้วยน้ำชานั้นมียาพิษ แต่ถ้วยน้ำชานั้นก็ได้มีคนแอบมาเก็บไปแล้ว หยวนเจี๋ยก็บอกว่าเขาใช้แรงมากไป จนทำให้พิษเข้าสู่หัวใจ ต่อให้ไปหาหมอก็คงไม่ทันเวลาซะแล้ว จิงซุนก็บอกหยวนเจียว่าเจ้าไม่ต้องสู้แล้วข้าต้องรีบพาเจ้าไปหาหมอให้เร็วที่สุด แต่หยวนเจียก็ลุกขึ้นมา และยืนยันที่จะสู้ต่อให้จบ หยวนเจียเดินขึ้นสู่เวทีอีกครั้งท่ามกลางผู้คนที่ตะโกนส่งเสียงว่า ยอมตายแต่ไม่ยอมแพ้ นักสู้ชาวญี่ปุ่นก็บอกว่า ท่านไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้ การมีชีวิตอยู่นั้นสำคัญที่สุด แต่หยวนเจียก็บอกว่า การมีชีวิตอยู่ของข้านั้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ข้าจะสู้เพื่อศักดิ์ศรีของคนจีน นักสู้ชาวญี่ปุ่นจึงตอบว่า ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะขอสู้อย่างเต็มที่ หยวนเจียก็บอกว่า นั่นถือว่าเป็นเกียรติของข้า ทั้งคู่ก็ตรงเข้าต่อสู้กันอีกครั้ง หยวนเจียก็พยายามกัดฟันสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย และเขาก็ได้ใช้หมัดไม้ตายของเขา ที่เคยใช้กับอาจารย์ฉินโจมตีเข้าใส่ แต่คราวนี้เขาก็ได้ยั้งหมัดนั้นเอาไว้ นักสู้ชาวญี่ปุ่นก็รับรู้ได้ทันที ว่าเขานั้นได้แพ้หยวนเจียแล้ว ร่างของหยวนเจียก็ล้มลงไปกับพื้นทันที แต่นักสู้ชาวญี่ปุ่นก็ได้เข้าไปพยุงตัวเขาขึ้น เขาชูมือของหยวนเจียและประกาศว่าหยวนเจียนั้นเป็นฝ่ายชนะ และหยวนเจียก็ได้ใช้ลมหายใจสุดท้าย กอบกู้ศักดิ์ศรีของเพื่อนร่วมชาติได้สำเร็จ และหนังก็จบลง ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ PingWie Studio ด้วยนะครับ